โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นใน map Prospecting นะครับทุกคนไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับผมก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละแบบว่ามันก็เป็น map แนวสำรวจนะครับทุกคนมันแปลว่าสำรวจนั่นแหละทุกคนเคยแบบว่าดูแบบสมัยก่อนป่ะที่เขาหาทองกันแบบว่าเขาไปขุดทรายใส่ถาดอะไรแล้วก็ไปร่อนในน้ำแนวประมาณนั้นเลยนะครับทุกคนผมอะเพิ่งเข้ามาด้วยผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงด้วยมาโอเคเดี๋ยวผมไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับทุกคนนี่ครับมันบอกว่าให้มาหาคนที่ชื่อจอห์นนะครับ สนทนาไป คุณเป็นนักสำรวจมือใหม่ใช่ไหมมาให้ฉันเอ้ยโอ้โหอ่านไม่ทันเลยเติมกระทะของคุณที่ริมแม่น้ำโอเคครับเขาบอกให้เติมกระทะของผมอะที่ริมแม่น้ำคืออะไรวะ อ๋อลูกศรชี้ไปด้านหน้า มาแล้วครับก็เดินมาตรงนี้ อะไรวะ นี่วะกระทะอันนี้ปะทุกคน เติมกระทะของคุณที่ริมแม่น้ำเติมกระทะคือแบบว่าเติมทรายเข้ากระทะของคุณที่ริมแม่น้ำประมาณนี้ปะทุกคนโอเคเดี๋ยวผม เอาเลย เอ้า อ๋อมันต้องคลิกค้างนี่ว่า มา นี่แหละ อีกนิดนึง เยี่ยม เยี่ยมตอนนี้คุณใส่กระทะของคุณลงแม่น้ำไปแล้วก็ลงแม่น้ำกัน ลงแม่น้ำแล้ว คลิกกระทะอ๋อเราต้องคลิกด้วยโอเคแล้วก็คลิกเพื่อเขย่า อ๋อคลิก พอเข้าใจแล้วครับทุกคนพอเข้าใจแล้ว อุ้ยมีทองแล้วก็ อเมทิก โอ้โหแต่ถาดสนิมเกิดเลยอ่ะทุกคนโอ้โห โอเคดูเหมือนว่าคุณพบสิ่งบางอย่างขายที่พ่อค้าโอเคพบสิ่งบางอย่างแล้วก็ไปขายที่พ่อค้ากด E นะครับ มีอะไรจะขายบ้าง ฉันอยากขายสิ่งนี้ฉันอยากจะขายสิ่งของที่มีมูลค่าทั้งหมดของประเภทนี้ฉันอยากขายสิ่งของที่มีมูลค่าทั้งหมดลาก่อนฉันจะขายสิ่งนี้อ่ะ ฉันไม่ซื้อสิ่งนี้เอาแล้วผมจะขายยังไงอ่ะขายที่มีมูลค่าอ่ะ I want buy this type of item โอ้โหอะไรวะมันต้องคลิกงี้ป่ะทุกคนคลิกแล้วเอาไปขาย อ่ะผมขายของ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าจะขายใช่ครับแน่ใจ ขายไปไหนวะ ผมก็ซื้อมาเลยนะ โอเคผมซื้อมาแล้วกระทะ ปึ๊บ เยี่ยมตอนนี้คุณรู้พื้นฐานแล้วมาคุยกับฉันเพื่อ โอเควันที่หนึ่งอ๋อวันที่หนึ่งรับสิทธิ์ โอเคผมรับสิทธิ์ใบนี้โชคลาภรายวันคูณ2โชคลาภอ๋อถ้าสมมติผมไปตักอย่างเงี้ยจะมีโชคลาภได้ของดีขึ้นนะครับอันเนี้ยน่าจะได้ของดีขึ้นปะ เดี๋ยวผมก็ ไปเลย ซึบโอ้โหได้เยี่ยมว่ะ ปัง ปัง โอ้โหได้เยี่ยมว่ะ เฮ้ยสวยเมื่อกี้ไม่เต็มเลยนะ โอ้โหอันนี้เต็ม คูณ3ด้วยอันนี้คูณ3ด้วยทุกคนน่าจะดี อีกนิดนึง ไป95ปึ๊บ เขย่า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  เฮ้ยนานว่ะเฮ้ย โอ้โหได้แต่ทองว่ะ ทองกับอะไรน่ะ ทองอเมทิกเฮ้ยเดี๋ยวผมขุดเยอะๆดีกว่าแล้วก็ค่อยไปขาย มาเดี๋ยวเราตักให้เต็มแล้วก็ รอบนี้เดี๋ยวค่อยไปขายทีเดียวเลย ไปโอ้รอบนี้ได้คุณภาพได้น้อยกว่ารอบที่แล้ว อเมทิก แล้วก็ทองเพไร โอเค เดี๋ยวเราไปดูพ่อค้าก่อนอันไหนมันราคาเนี้ยอ๋อเฮ้ย นี่ปะมันได้ราคานี้เดี๋ยวผมขายทองอันถูกดีกว่า แล้วก็ ขาย500โอ้ยเดี๋ยวผมเก็บพวกนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคอลเลกชันอ๋อมันนี่ไง มีทองมี amethyst แล้วตอนนี้ผมมีแค่3แร่นะครับ เดี๋ยวผมไปต่อนะครับไปต่อ อึ๊บ โอ้โหไม่ได้ดีเลยว่ะ ปั้งนี่แหละมา เฮ้ยอย่ามาบังนี่เว้ย ผมกำลังทำมาหากินหาทองเนี่ย ไปต่อยาวๆไปนะครับ คุณภาพเกือบ100แต่ถ้าตักได้แบบเยี่ยมแบบมีเอฟเฟกต์เงี้ย ผมว่าได้ดี มีดูดิมีวิงวิงอย่างนี้ด้วยน่าจะได้ดีนะครับ โอ้ยแพลตินัมสวยได้แพลตินัม ผมดูก่อนแพลตินัมรับก่อนสวยเลยอย่างเงี้ย เอามา ปัง มาเดี๋ยวผมจะให้เต็มนะว่าคุณภาพจะถึง100ไหม ปั๊บสวย ต้องมีสมาธิ อึ๊บต้องอย่างนี้ อึ๊บนี่แหละ คุณภาพ100แน่นอน นี่แหละคุณภาพ100ไป อุ้ย ไพไลท์ไพไลท์ไพไลท์ โอ้โห ได้แค่นี้นะ โอเคเดี๋ยวผมไปหาดู พวกอันนี้ก่อนนะครับทุกคน พวกที่แบบว่าคราฟ อันนี้ปะประดิษฐ์อะไรอะ การประดิษฐ์ มา เดี๋ยวผมดูก่อนอันนี้โชคลาภคือแบบว่า ถ้าผมขุดมันจะได้ของดีขึ้นหรือเปล่าวะแล้วก็อันนี้อะไรอะเพทินัมคือผมมีอันนี้2แล้วเพทินัมผมไม่มีไทเท ความจุอันนี้ความแข็งแกร่งความจุการขุดโชคลาภ5บูธการขายเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะผมว่าอันนี้น่าสนใจบูธการขายนี่คืออะไรวะผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแหวนนะงั้นเดี๋ยวผมทำแหวนก่อนแล้วกันเอาแบบหนักๆอ่ะเอาพวกหนักๆอุ้ยพงหนักนะเนี่ยเอาผมเอา โอ้โหได้ดาวเดียวโอ้ได้2ดาว งั้นผม ทำโชคลาภเผื่อแบบว่าเอ้ยยังไม่ได้ว่ะลืมไปทุกคนเงินผมยังไม่พอนะครับทุกคนลืมดูมาเดี๋ยวผมเอาไปขายก่อนดีกว่าผมอยากขายทั้งหมดเลยอ่ะ ฉันอยากขายสิ่งที่มีมูลค่าทั้งหมดอ่ะผมขายทั้งหมดเลย โอ้ยได้ 4,000 ใช่ขายทั้งหมดเลย อ้าวมันให้จะให้ไปทางไหนกันแน่เนี่ยอ๋อเดี๋ยวผมซื้อพวกก่อนนะครับ โอ้โห 3,000 เลยเหรอพวกเหล็กผมไปซื้อพวกเลย 3,000 ไปเดี๋ยวผมไปขุดต่อกันเลยนะครับทุกคน ไป รู้สึกเร็วกว่าเดิมนะครับทุกคนซื้อพวกใหม่แล้วรู้สึกเร็วกว่าเดิม สวยได้เพชรติน่ามาเฮ้ยได้นี้ไม่ธรรมดาอุ้ยของผมได้ของดีนะ เมื่อกี้เนี่ยมันบอกว่าเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยผมอะได้โทปัสก็คือดีอะ amethyst โอ้โหได้2อันเอง ไปเดี๋ยวผมเอาไปขายก่อนเลยเดี๋ยวดูก่อนว่ากระเป๋ากด G โทปลัสมูลค่าอุ้ยไม่ธรรมดาโอ้โหไทเทเนียม 2,000 อันนี้ 2,000 โอ้โหดูดิคนอันเนี้ยตั้ง 6,000 มาเดี๋ยวผมทำแหวนนี้เลยปึ๊บปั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 ๊บไปขาไปเลยอุ้ยได้ 50% ผมว่าก็ยังไม่ดีนะแล้วก็ชุดนักสำรวจกระทะพวก คนนี้ไงสวมใส่แหวนนี่ผมสวมใส่แล้วก็จะได้โชคลาภโชคลาภก็จะบวกอีกผมคูณ2โชคลาภแล้วก็อันนี้อีก 0.25 โอเคครับเดี๋ยวเราไปขุดกันเลยว่าจะได้ของดีขึ้นหรือเปล่านะครับทุกคนไป ของดีแน่นอนจังหวะนี้ ได้ทองมา1แล้วก็ อุ้ยได้ทองแล้วก็ไพไลท์ โอเคช่างมันเถอะไป ลุยต่อลุยต่อ
Nope.
เฮ้ย โอ้โห มาเดี๋ยวเราไปขายดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อนมูลค่า เดี๋ยวผมล็อกได้ปะ 6,000 เนี่ยล็อกได้ปะ ผมว่าเสีย Robux แน่เลย เสียปะเฮ้ยไม่เสียเว้ย ผมล็อกเลยล็อกพวกเนี้ย ผมล็อกเลย ล็อกให้หมดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อน ดูอันนี้โอ้โหยังไม่ได้ว่ะทุกคนแพลตินัมขาดอีก3งั้นเดี๋ยวผมล็อกแพลตินัมดีกว่าประเภทแพลตินัมผมล็อกให้หมดเลยแพลตินัม amethyst ก็ล็อกไทเทเนียมหรอล็อกอันนี้เอาออก amethyst เอาออกอันนี้ดู amethyst กัน amethyst เฮ้ยเอามัน search ไม่ได้เหรอ go อะเม โอเค amethyst ก็จะมีมันใช้2อันใช่ปะงั้นเดี๋ยวผมเอาแบบตัวที่มันถูกๆเอาทิ้งเลยอ่ะ2ตัวนี้เอาทิ้งโอเคนะครับแล้วก็นอกนั้นเหรองั้นขายทั้งหมดเลย นอกนั้นขายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เก็บไว้พวกนี้โอเค ไปเดี๋ยวเราไปขายกันเลยนะครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะ ฉันอยากขายสิ่งของที่มีมูลค่าทั้งหมดไป คุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการขายสิ่งของที่มีมูลค่าทั้งหมดโหยในราคา 6,000 บาทนะครับทุกคนเราขายได้ 6,000 ผู้ซื้อขายอันนี้ผู้ซื้อขายคืออะไรวะ ฮะฉันต้องการรูบี้สำหรับคำสั่งซื้อของลูกค้าแต่ไม่มีใครมีรูบี้ให้ฉันใช้พวกมันไม่น่าหายากขนาดนั้นใช่ไหม ฉันสามารถหาหนึ่งให้คุณได้นี่มันบ้าไปแล้ว รูบี้หรอรูบี้หรอ จริงเหรอเยี่ยมเลยแต่ต้องค้นหาให้เร็วฉันต้องการมันเร็วๆนี้ โอเคนำรูบี้ไปให้ผู้ขายโอเคนะครับรูบี้คือตัวไหน ผมยังไม่เคยได้เลยนะครับรูบี้ รูบี้อ่ะ มันไม่บอกเว้ย เดี๋ยวผมซื้อพวกกระทะดีกว่า โอ้โห 12,000 ว่ะ500 12,000 55,000โอ้ my god ทางนี้ละอันนี้ 23,000 งั้นเดี๋ยวผมเก็บซื้อกระทะตัวนี้ดีกว่า 12,000 โอเคไหม ไป let's go let's go เดี๋ยว ยาๆเลยครับทุกคน อุ้ยผมเวล5แล้วนะครับทุกคนโอ้ my god โอ้ได้ทองอันเดียว รีบเลยรีบเลยรีบเลย โอ้โห ขอแพลตินัม2อันได้ไหม อยากได้แค่แพลตินัม2อันน่ะผมจะได้เอาไปทำอัญมณีอ่ะ หรือว่าเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่าน เฮ้ยขุดไว้ขึ้นทุกคน ประกาศจากทั่วโลก โหขุดไว้ขึ้นทุกคน2รอบเต็ม ว้าว อุ้ยได้โชคลาภอุ้ยได้นี้ด้วยโหโชคลาภจำนวนการขุดคูณ2โชคลาภคูณ2เช็ค เอ้ยอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ยสวยเลย อันนี้คืออะไรมันได้ถาวรนะ ว้าวแต่ว่ามันไม่ได้ของดีเลยว่ะอยากได้แพลตินัมอ่ะ โอ้โหได้ไทเทเนียมก้อนใหญ่ด้วย ก้อนเบลเลอร์เลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปคราฟอัญมณีกันเลยนะทุกคน อุ้ยมันต้องใช้เงิน 10,000 อีกว่ะครบแล้วแต่มันต้องใช้เงิน 10,000 ว่ะทุกคนเดี๋ยวผมขายหมดเลย จะได้เท่าไหร่นะครับรอบนี้ โอ้ย ได้ 9,300 โอ้ my god โอเคมันให้มาซื้อถาดใหม่นะครับเดี๋ยวผมซื้อเลย 12,000 ซื้อเลยนะครับโอเคมาผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับทุกคนมันให้ไปไหนต่อไม่มีนะครับเดี๋ยวผมก็ไปขุดต่อนะครับ ความจุถาดก็ได้เยอะนะ ปึ๊บ อุ้ยตอนผมเล่นนะมันช่วงอัปเดตด้วยนะทุกคนตอนผมเล่นอะ ผมเห็นอะไรตรงนี้ปั๊บตักมาเลย เอ้ยแล้วรูบี้นี้มันเอามาแต่ไหนวะทุกคนผมอยากไปหารูบี้ว่ะ อุ้ยรอบนี้ได้ก้อนโตอ่ะทุกคนไทเทเนียมอะไรนี่ก้อนยังโตเลยเชี่ยแล้ว หนักกี่กิโลวะนี่ โอ้โห 2.3 กิโลโอ้ my god ยังหนักเลยทุกคน เปลวไฟสุริยะโอ้ my god ขุดในโซนเปลวไฟเพื่อเพิ่มขนาดและโอกาสในการปรับแต่ง อะไรโผล่ต่อหน้าเนี่ย ปัง อะไรอ่ะ อุ้ยมีเปลวไฟด้วยทุกคนมีเปลวไฟด้วย โอ้ my god ขอมี ruby เถอะขอมี ruby เถอะ ruby โอ้โหไม่ได้อะไรเลยว่ะทุกคน เร็วๆมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว ฟับ ฟับ ปั๊บ ปั๊บ ของดีไหมนี่ของดีไหมนี่ โอ้โห โอ้โหไทเทเนียมโอ้โหทองโทแปส ruby oh my gosh ได้ ruby แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งภารกิจกันเลยนะครับทุกคนเราได้ ruby มาแล้วเดี๋ยวหา ruby ก่อนโอ้ย ruby นี่ครับ 4,000 เลยเหรอหายากนะครับเขาบอกว่าหายากมาก ก็แสดงว่าน่าจะหายากนะครับ ruby อยู่ตรงนี้นะครับ ruby สีแดงอุ้ยผมได้อะไรอะ แร่อะไรวะเนี่ยอบอัน เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนอบอัน โอ้ my god ดูดิทุกคน 50,000เลยเหรอ 59,000 อย่างแพงเอา ruby ก่อน เอานี้ขึ้นไป ruby ลงมา อ่ะ ruby เอาไป เสร็จแล้วอุ้ยเวลเพิ่ม789ภารกิจสำเร็จซื้อพั่วใหม่ดีกว่าต้องพั่วใหม่เลย เพราะว่าพั่วเดิมอ่ะมันช้านะครับแต่ผมมาซื้อพั่วใหม่เลยนี่แหละซื้อมาแล้วพั่วใหม่นะผมว่าน่าจะฝั่งนู้นได้ปะเดี๋ยวผมลองนะครับฝั่งนี้น่าจะขุดได้อุ้ยสวยเลยนี่เห็นไหม พั่วนี้ฝั่งนี้ขุดได้ เปลวไฟสุริยะมาแล้วว่ะโอ้โหไทเทเนียมแพลตินัมโอ้โห นอกนั้นเดี๋ยวผมขายหมดเลยไป let's go ขายทั้งหมดเลยได้เท่าไหร่วะโอ้โหได้ 17,000นะครับคน ก็ได้เยอะนะว้าวชีตว้าวชีตมา 17,000แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไป โอเคเดี๋ยวผมเอาไส้นี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีการเนี่ยผมว่ามันมีการ boost การขายนี่คือแบบว่าถ้าสมมติขายแล้วมันได้เงินเพิ่มปะ boost การขายแล้วก็มีโชคลาภด้วยเนี่ยอันนี้น่าจะดี อ๋อมันใช้8อัน1 2 3 4 5 6 7โอ้ shit bro นึกว่าใช้5อัน ผมไม่ได้อันนี้ไว้ว่ะทุกคน โอเค1 2 3 4ได้4ดาวอ่ะ ถ้าผมเอา อันนี้ ได้4ดาวเหมือนกัน งั้น เอาอันแพงๆดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3 กิโลเอาไว้โอเคเดี๋ยวผมเอาปลานี้นะก็คราฟเลย โอ้โหได้ 60% โอ้ my god ดีนะครับทุกคนได้ 60% ชุดสำรวจอุปกรณ์ใส่เลย นี่นะครับใส่มา 60% ถ้าผมแบบว่าผมยังไม่อัพดีกว่าเพราะว่าถ้าผมอัพไปเผื่อมันแตกได้นะครับ คืออันเนี้ยผมยังไม่อัพดีกว่า ถ้าผมอัพไปเผื่อมันแตกได้ ไม่รู้ว่ามันแตกได้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวค่อยอัพเดี๋ยวมันออกยังไงวะ โอเคเลข2นี่ครับ ถ้าจะอัพน่าจะเป็นอันนี้นะ ผมว่า ไม่ใช่ตอนนี้ เอาไว้ก่อนนะครับทุกคน คลิปหน้า ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแมปนี้อีกก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่น
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวผมเอาไปขายกันเลยนะครับทุกคน ปึ๊บมูลค่า ได้อันนี้มาใหม่วะ แล้วก็ได้อะไรอีกวะ ได้เนี่ย โอเค แค่นี้แหละ เอาลง ปึ๊บ ขายทั้งหมด มา จะได้เงินเท่าไหร่วะ โอ้ย 50,000นะครับทุกคน โอ้โห อย่างเยอะเลย เชี่ยแล้ว มันให้ไปซื้ออะไรอีกเนี่ย กระถางอะไรเนี่ย กระถางนี้ เฮ้ย ผมมีเงิน 60,000 แล้ว เวล9 โอเค เดี๋ยวผมซื้อกระถางนี้เลย 50,000 ไป เรียบร้อยนะครับ ซื้อมาแล้ว โอ้โห ดูนะครับ อันนี้มีแบบเอฟเฟกต์ด้วย โคตรสวย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมแบบไปทำอะไร หรือว่าเล่นเกมอื่น หรืออยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ Let's go.